สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่ 5 นะคะ เรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐนะคะ GFMIS ซึ่งในเนื้อหาในหน่วยที่ 5 จะมี 7 หัวข้อใหญ่นะคะทีนี้ดูหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อแรกก็คือเรื่องเป้าหมายนะคะของระบบการบริหารการเงินภาครัฐนะคะ GFMIS นะคะ ซึ่งย่อมาจาก Government Fiscal Management Information System นะคะ ทีนี้ GFMIS เนี่ยเป็นเครื่องมือในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารการคลังภาครัฐ นะคะ และก็สามารถใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ นโยบายการคลังและ การปรับทิศทางเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างทันท่วงทีนะคะ อันนี้ตัวนี้เกิดนะคะเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานะคะ เรื่องระบบการจัดการการบริหารงานนะคะในภาครัฐนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งเป้าหมายของระบบ GFMIS ก็คือตัวนี้นะคะ ก็คืออะไรก็คือการออกแบบการจัดสร้างระบบบริหารงานการคลังภาครัฐของประเทศไทยอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านรายรับ นะคะรายจ่าย นะคะ การกู้เงิน เงินคงคลัง บัญชีการเงินแบบเกณฑ์คงค้างคำว่าแบบเกณฑ์คงค้างนะคะกับเกณฑ์เงินสดตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ เกณฑ์คงค้างก็คือบันทึกบัญชีเลยต่อเมื่อมีรายการค้าเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะได้รับเป็นตัวเงินหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าจะจ่ายเป็นตัวเงินหรือไม่ก็ตามนะคะ สามารถบันทึกบัญชีได้เลยนะคะ เมื่อเกิดรายการค้าขึ้นนะคะ แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับบัญชีสินทรัพย์ถาวร บัญชีต้นทุน บัญชีบริหารแบบ Single Entry นะคะ ก็คือการนำเข้าข้อมูลเพียงครั้งเดียวนะคะ รวมถึงการจัดซื้อจัดจ้าง การจัดทำการอนุมัติ การเบิกจ่าย การปรับปรุง การติดตามนะคะ การใช้งบประมาณที่เน้นการวัดประสิทธิภาพ ประสิทธิผลแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ก็คือ output outcome นะคะ แล้วก็เพื่อสร้างให้เกิดนะคะฐานข้อมูลกลาง ด้านการเงิน การคลังภาครัฐ และเพื่อให้ผู้บริหารนะคะระดับกรมระดับกระทรวง รวมถึงรัฐบาลสามารถเรียกดูข้อมูล การบริหารการคลังแบบหลายมิติได้รวดเร็ว ทันเหตุการณ์ โดยระบบ GFMIS นะคะมีการเชื่อมโยงระหว่างนะคะระบบงานต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมกัน โดยการนำข้อมูลเข้าเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็ลดความซ้ำซ้อนในการบันทึกบัญชีนะคะ อันนี้คือเป้าหมายของระบบ GFMIS ก็คือนะคะถ้าเกี่ยวข้องกับกระบวนการทางการเงินนะคะก็การเงินการคลัง ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านรายรับรายจ่ายกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในโครงการของรัฐบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบัญชีต่างๆเป็นต้นนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นเป้าหมายนะคะของระบบ GFMIS ก็คือเน้น นะคะความรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์นะคะ แล้วก็ถูกต้อง แล้วก็ให้เป็นศูนย์รวมนะคะในการใช้ข้อมูลเดียวกันทั้งประเทศนะคะ อันนี้คือเป้าหมายนะคะ ส่วนหัวข้อที่2นะคะ เรื่องหลักการ นะคะ แล้วก็ขอบเขตการดำเนินงานของระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐ GFMIS นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ นะคะการดำเนินงานบริหารการเงินการคลังภาครัฐนะคะแบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือเราเรียกว่าระบบ GFMIS นะคะเป็นการดำเนินงานปรับปรุงระบบการจัดการทางด้านการเงินการคลังของภาครัฐ ให้มีความทันสมัยมากขึ้น มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อปรับกระบวนการดำเนินงาน และก็การจัดการภาครัฐ นะคะด้านการงบประมาณ การบัญชี การจัดซื้อจัดจ้าง การเบิกจ่าย และก็การบริหารทรัพยากรให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน กับนโยบายปฏิรูปราชการที่เน้นประสิทธิภาพ และก็ความคล่องตัวในการดำเนินงานนะคะ รวมทั้งมุ่งหวังให้เกิดการใช้ทรัพยากรภายในองค์กรเนี่ยอย่างคุ้มค่าเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลนะคะสภาพการคลังภาครัฐที่ถูกต้องรวดเร็ว และก็สามารถตอบสนองนโยบายการบริหารประเทศของนะคะการบริหารเศรษฐกิจของประเทศได้ด้วยนะคะ ซึ่งขอบเขตของระบบ GFMIS เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับงานอยู่ 2 ด้านนะคะ ก็คือตรงเนี้ย2ด้านเน้นเลยนะคะ 1 เราเรียกว่า เกี่ยวข้องกับด้านปฏิบัติการนะคะ หรือ Operation System นะคะ ซึ่งรองรับโดยซอฟต์แวร์ SAP R3 นะคะ คือตัวนี้ ตัวนี้จะใช้ประกอบนะคะในการ บริหารระบบการบริหารงบประมาณ การรับการจ่ายเงิน การติดตามการใช้งบประมาณนะคะ บัญชีแบบเกณฑ์คงค้าง เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะคะ บัญชีสินทรัพย์ถาวรต้นทุนนะคะ แล้วก็บริหาร นะคะ บัญชีการจัดซื้อจัดจ้าง การบริหารเงินสดเงินคงคลัง แล้วก็ตลอดจนข้อมูลทางด้านบุคคลนะคะ อันนี้คือเน้นเรื่องระบบด้านการปฏิบัติการ ก็คือเกี่ยวข้องกับการบันทึกบัญชีทางการเงินนะคะ ทางด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านรายรับและก็รายจ่ายนะคะ ส่วนหลัก 2 ก็คือ ระบบข้อมูลการบริหารหรือ Business Warehouse นะคะ ซึ่งรองรับโดยซอฟต์แวร์ SAP BW นะคะ ตัวนี้ต่างกับตัวแรกนะคะ ตัวแรกเน้นการบันทึกนะคะบัญชีในระบบ GFMIS นะคะ ตัวที่ 2 ก็คือเป็นการใช้ข้อมูลในการวางแผนและก็ตัดสินใจ นะคะคำว่าวางแผนเพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนและก็การตัดสินใจ น่าจะเกี่ยวข้องกับผู้นำประเทศเนาะผู้บริหารระดับสูงนะคะ อย่างเช่นพวกข้อมูลเพื่อการบริหารด้านการเงินแบบ ออนไลน์เรียลไทม์และก็คือการตรวจสอบข้อมูลทางการเงินได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้ใช้สำหรับนายกรัฐมนตรีหมายผู้นำประเทศนะคะ รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีปลัดกระทรวง อธิบดีกรมผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆนะคะ แล้วก็ผู้บริหารด้านการเงินนะคะ อันนี้คือ เน้นเรื่องการ บริหาร นะคะ2คือตัวแรกก็คือเน้นเรื่องการปฏิบัติการนะคะ ไม่เหมือนกัน ทีนี้ต่อมาหัวข้อที่3นะคะ เรื่องกระบวนการงานของระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐ GFMIS นะคะ ตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับระบบงาน 5 ด้านนะคะ 1 ก็คือระบบงานบริหารงบประมาณนะคะ คือตัวนี้นะเป็นการรับข้อมูลการอนุมัติงบประมาณจากระบบ BIS ตัวนี้เป็นระบบเก่า นะคะ ระบบเก่า ที่สำนักงบประมาณเขาใช้ส่งข้อมูลนะคะ ระบบเก่าที่สำนักงบประมาณใช้ในการส่งข้อมูล นะคะ เกี่ยวกับการอนุมัติงบประมาณ นะคะ เรียกว่าระบบ BIS นะคะ แต่ปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็น นะคะ เปลี่ยนมาเป็นการจัดสรรเงินกำไรในระบบ GFMIS นะคะ โดยใช้ข้อมูลดังกล่าวเชื่อมโยงกับระบบอื่นด้วย เช่น ระบบการจัดซื้อจัดจ้าง ระบบการเบิกจ่ายเงิน และก็ระบบบัญชีเป็นต้น อันนี้คือด้านแรกนะคะ 2 ก็คือระบบการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ อันนี้เป็นการจัดซื้อจัดจ้างโดยระบบจะเชื่อมโยง กับระบบบริหารงบประมาณนะคะ เพื่อตรวจสอบวงเงินงบประมาณ และก็เชื่อมโยงกับระบบสินทรัพย์ถาวรที่ เป็นการจัดซื้อสินทรัพย์ถาวร ซึ่งมีมูลค่าตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป นะคะ 3 ที่เกี่ยวข้องก็คือระบบของเงินและก็บัญชีนะคะ ซึ่งยังแบ่งออกเป็นอีก 5 ระบบย่อยนะคะ 1 ก็คือ ระบบการเบิกจ่ายเงินนะคะ 2 ก็คือระบบการรับและก็นำส่งเงิน 3 ระบบบริหารเงินสดนะคะ 4 ก็คือระบบบัญชีแยกประเภท และสุดท้ายก็คือ ระบบสินทรัพย์ถาวร นะคะ ส่วนตัวที่ 4 เกี่ยวข้องกับระบบบัญชีต้นทุน นะคะ ตัวนี้เป็นระบบที่จะให้ข้อมูลเพื่อการบริหารโดยหน่วยงานนะคะ ต้องกำหนดโครงสร้างภายในหน่วยงาน เพื่อให้เป็นศูนย์ต้นทุน ศูนย์กำไรนะคะ เกี่ยวข้องกับงานหลัก งานสนับสนุน งานกิจกรรมต่างๆ ของหน่วยงานภาครัฐนะคะ ทั้งหมดเพื่อรองรับข้อมูลในส่วนที่เป็นค่าใช้จ่าย และก็กำหนดเกณฑ์การปันส่วนนะคะ บัญชีต้นทุนเพื่อให้เป็นหลักในการปันส่วนต้นทุนให้แต่ละผลผลิตที่เกี่ยวข้อง นะคะ ก็คือวัดค่าออกมาเป็นจำนวนเงินนะคะ ในแต่ละ โครงการกิจกรรมนะคะ มีหน่วยต้นทุนเป็นจำนวนเงินกี่บาท นะคะ เพื่อวัดผลว่าเราทำออกมาแล้วเนี่ยผลเป็นยังไงนะคะ นะคะ ต่อมาสุดท้าย 5 เกี่ยวข้องกับระบบบริหารงบบริหารบุคคล นะคะ ตัวนี้เป็นระบบที่รับข้อมูลบุคลากรสำหรับข้าราชการพลเรือนสถาบัน นะคะ พลเรือนสามัญ โดยรับข้อมูลเนี่ย การเปลี่ยนแปลงข้าราชการ การฝึกอบรม และก็การปรับโครงสร้างองค์กรนะคะ จากส่วนราชการ แล้วก็รับข้อมูลเงินบัญชีถือ จ่ายจากกรมบัญชีกลาง อันนี้คือระบบสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นกระบวนงานของระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐนะคะ GFMIS จะเกี่ยวข้องกับ 5 นะคะ ระบบงานนะคะ ต่อมาหัวข้อที่ 4 นะคะ หัวข้อที่ 4 เป็นกระบวนการ วางแผนและก็จัดทำงบประมาณโดยสรุปนะคะ ซึ่งเขาสรุปมาให้ทั้งหมด 5 นะคะ 5 ขั้นตอนพูดง่ายๆนะคะ แต่ว่า กระบวนการวางแผนและก็จัดทำงบประมาณเนี่ยได้สอนไปแล้วในเนื้อในอยู่ในเนื้อหาในบทที่ 3 นะคะ ที่กล่าวละเอียดเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มนะคะจัดทำแผนงบประมาณนะคะ ก็คือการประมาณการตัวเลขรายรับกับรายจ่ายไปก่อนใช่ไหมคะ แล้วเสนอต่อนะคะสำนักงบประมาณ นะคะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณา อนุมัติ 3 วาระนะคะ แต่ละวาระก็มีกี่หลักการนะคะ ก็จนตรามาเป็นพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็คือกำหนดนะคะออกมาแล้วก็สามารถเบิกจ่ายใช้ได้นะคะ ดูหัวข้อแรกนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือส่วนราชการและก็รัฐวิสาหกิจเนี่ยจะต้องทำรายละเอียดงบประมาณค่าใช้จ่ายประจำปี นะคะ และก็ประมาณการรายได้ส่งให้สำนักงบประมาณ ถูกไหมก็คือนะคะจะต้องส่งตัวเลขเกี่ยวกับรายจ่ายแล้วก็รายได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการประมาณการตัวเลขไปก่อน ถูกไหมนะคะ จะเป็นการประมาณการตัวเลข ซึ่งประมาณการเกี่ยวกับ รายรับ ประมาณการเกี่ยวกับ รายจ่าย ถูกไหมคะ ว่ารายรับเนี่ยจะต้อง มาจาก ทางใดบ้าง ถูกไหมคะ ก็รายได้ส่วนใหญ่ของรัฐบาลก็คือมาจากการจัดเก็บภาษี ต่างๆ ถูกไหม นะคะ ค่าธรรมเนียม ค่าปรับ ค่าใบอนุญาตเป็นต้น นะคะ ต้องประมาณการตัวเลขให้ได้นะคะ ส่วน ประมาณการตัวที่ 2 ก็คือประมาณการเกี่ยวกับรายจ่าย นะคะ รายจ่ายเราก็ต้อง นะคะ เสนอตัวเลขไปว่ารายจ่ายของ นะคะหน่วยงานเราเนี่ยมีรายจ่ายอะไรบ้างเกิดขึ้นนะคะ ก็ เสนอตัวเลขไปนะคะ รวมรายจ่ายต่างๆนะคะ พอเสนอนะคะตัวเลขไปปั๊บเมื่อสำนักงบประมาณก็จะสู่ขั้นตอนที่ 2 เมื่อสำนักงบประมาณพิจารณาแล้วก็จัดทำรายละเอียดงบประมาณรายจ่ายประจำปีทั้งหมดแล้ว ก็จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีก็คือแต่ละหน่วยงานภาครัฐในประเทศนะคะ ส่งตัวเลขประมาณการมานะคะ ระดับกระทรวงทบวงกรมนะคะ ส่งมาให้หมดทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคนะคะ เมื่อได้รับมาแล้วก็จะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรี นะคะ ก็เมื่อเสนอคณะรัฐมนตรีจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 ก็คือคณะรัฐมนตรีจะต้องพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อเสนอต่อรัฐสภาต่อ นะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นที่ 4 ก็คือเมื่อรัฐสภาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้ว นะคะ และให้ความเห็นชอบอนุมัติ นะคะ ก็จะเป็นนี่เป็น นะคะ เป็นพระราชบัญญัติ ก็จะเป็นพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี นะคะ แล้วสุดท้ายเมื่อเป็นงบประมาณเมื่อเป็นพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้ว ก็จะต้องนำเข้าสู่ระบบ GFMIS ก็คือกำหนดตัวเลขไปนะคะว่าแต่ละกระทรวงทบวงกรมอาจจะได้ตัวเลขมานะคะไม่เท่ากับที่เสนอมานะคะ ก็ได้เท่าไหร่ก็นำเข้าสู่ระบบ GFMIS ตามความเป็นจริงนะคะ อันนี้คือหัวข้อที่ 4 กระบวนการวางแผนและก็จัดทำงบประมาณนะคะ